สวัสดีครับก็พบกับไก่ลั้นลาชาแนลอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มากินข้าวกันเช่นเคย
สวัสดีครับก็พบกับไก่ลั้นลา ชาแนล อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ พามากินข้าวครับกับ ไก่บ้านผัดกระเพราครับ นะครับ กะเพราไก่บ้าน ก็ไก่ก็จะออกเหนียวหน่อยนะครับ จะออกเผ็ด ครับ ไข่พะโล้ครับ ครับ ตอนนี้เป็น ไข่พะโล้ครับ กินกับ กะเพราไก่บ้าน ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกำลังใจให้กับไก่ลั้นลาชาแนลครับ ก็เห็นข้าวดำๆนั่นก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ ไข่ก็จะออกเหนียวๆ ซื้อไก่บ้านมาครับแล้วก็มาผัดบน ผัดกะเพรา แต่ ไข่พะโล้นี่ซื้อมา ทำเองได้ง่ายครับคือไปซื้อไก่บ้านมา มาสับเป็นชิ้นๆครับแล้วก็ เอาลงไปรวนก่อนครับ จะได้ความหอม แล้วก็ ใส่กระเทียมใส่อะไรเพื่อ ก็เหมือนผัดกะเพราทั่วไปครับ ปรุงรส ได้ที่แล้วก็ใส่ใบกะเพรา แล้วก็ผัดให้ได้เข้าที่ให้เข้าที่เช่นเคยครับก็ เสร็จ เครื่องปรุงก็ไม่ยุ่งยากครับ ใส่พริกใส่กระเทียม ใส่พริกใส่กระเทียม นะปรุงรส ปรุงรสตามใจชอบนะครับให้ได้ รสชาติของ ผัดกะเพรา นะครับ พอปรุงรสได้ที่แล้วก็รวนไก่เข้าที่แล้วก็ใส่ใบกะเพราขั้นตอนสุดท้ายได้เลยครับ ก็ผัดใบกะเพราให้สุกก็เอาขึ้นได้เลยครับ ชิมรสชาติจนพอใจก็ใส่จาน พร้อม รับทานได้ครับ นะพะโล้น่องไก่ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กับไก่ลั้นลาชาแนล เสร็จครับ นะ มันก็จะมีกระดูกของมัน หนังมันก็ออกเหนียวๆหน่อย กินก็ระวังหน่อยนะครับ กระดูกมันแข็งนะครับ เดี๋ยวฟันจะแตกได้ ผมนี่ฟันแตกคอไก่มารอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวกระดูกไก่นะครับ ฟันแตกเลย ต้องไปหาหมอถอนฟัน รักษา รักษาฟัน ก็ ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับไก่ลั้นลา ชาแนล ด้วยนะครับ ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ